สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาอีกแล้วนะคะ กับคุณครูเจนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ 3 ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมีวันสำคัญ อยู่1วัน ซึ่งนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะ ตรงกับวันพรุ่งนี้หรือว่าวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ในสัปดาห์นี้ครูจะมา เล่าประวัติความเป็นมา แล้วก็วัตถุประสงค์ของ วันลอยกระทงนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ วันลอยกระทงจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะของทุกปีเลย หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงนะคะ การลอยกระทงเนี่ยก็เป็นพิธีอย่างหนึ่งซึ่งมักจะทำกันในวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยที่การลอยกระทงเนี่ยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียน หรือว่าสิ่งของใส่ลงไป ในสิ่งประดิษฐ์รูปต่างๆที่ไม่จมน้ำ อย่างเช่น กระทง เรือ แพ ดอกบัวนะคะ แล้วนำไปลอยตามลำน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อต่างๆ ดังนี้นะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ก็คือเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยน้ำกินน้ำใช้ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ทิ้งสิ่ง ปฏิกูลต่างๆลงไปในน้ำอันเป็นสาเหตุทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ ครูจำได้ว่าตอนป.5 เนี่ยครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วว่า มนุษย์เนี่ยจะมี ความผูกพันกับ แหล่งน้ำกับแม่น้ำมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วก็มนุษย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมักจะ ไปเลือกตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีแหล่งน้ำหรือว่าบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเพื่อที่จะได้มีน้ำอุปโภคบริโภค ในการดำเนินชีวิตนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสำนึกในบุญคุณของแม่น้ำนะคะที่ ได้ให้เราได้อาศัยดื่มกินกันนะคะ สิ่งไหนที่เราทำไม่ดีต่อแม่น้ำหรือว่าทำไม่ดีต่อพระแม่คงคาเราก็จะต้องไปขอขมาท่านนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็อย่างเช่นการที่เราทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองอาจจะด้วยความตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม วันลอยกระทงเราก็ไปขอขมาท่านนะคะแล้วก็ พึงระลึกให้ได้ว่าต่อไปนี้เราจะต้องไม่ทิ้ง สิ่งสกปรกหรือว่าทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลองอีกนะคะเพื่อที่จะให้เราได้มีน้ำดื่มน้ำใช้ไปทั้งชีวิตนะคะเพราะว่าอย่าลืมน้ำคือชีวิตไม่มีน้ำมนุษย์ก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่2เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์มนุษย์เชื่อว่าการลอยกระทงเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะเพราะว่าการลอยกระทงเปรียบเสมือนการลอยความทุกข์ความโศกเศร้าโรคภัยไข้เจ็บและสิ่งไม่ดีต่างๆให้ลอยไปตามแม่น้ำไปกับกระทงนะคะคล้ายกับพิธีลอยบาปของศาสนาพราหมณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปวัตถุประสงค์ข้อที่3ก็คือเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของไทยไว้ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลานะคะแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ต่อไปข้อที่4เพื่อความบันเทิงเริงใจเนื่องจากการลอยกระทงเนี่ยเป็นการนัดพบปะสังสรรค์กันในหมู่ผู้ไปร่วมงานนะคะแต่ในปีนี้เรานัดพบปะสังสรรค์กันได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าเรารู้กันอยู่ว่า ในปีนี้เนี่ยเราต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ โควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปลอยเฉพาะกับคนในครอบครัวของเรานะคะไม่ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิด -19 และที่สำคัญนะคะเราควรสวมแมสไปด้วยนะคะ อย่าลืมสวมแมสไปลอยกระทงนะคะต่อไปข้อที่ 5 เพื่อการส่งเสริมงานฝีมือและความคิดสร้างสรรค์เพราะนักเรียนสังเกตไหมว่าเวลามีวันลอยกระทงเนี่ยก็จะมีการประกวดแข่งขันกระทงกันนะคะทำให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยได้เกิดความคิดแปลกใหม่และก็ยังรักษาภูมิปัญญาพื้นบ้านไว้ได้อีกด้วยนะคะต่อไป เรามาดูแหล่งน้ำที่เราสามารถใช้ลอยกระทงได้ก็มีทั้งแม่น้ำทะเลและก็ลำคลองนะคะ ต่อไป เรามาดูการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะเมื่อเรา ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำเราก็ควรมีการอนุรักษ์แหล่งน้ำโดยวิธีต่างๆมีวิธีอะไรบ้างอย่างเช่น 1 ง่ายๆเลยก็คือไม่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลองนะคะเพราะว่า ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียได้ ต่อข้อที่2ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่ายกตัวอย่างเช่นเวลาเราอาบน้ำเนี่ยในจังหวะที่เรากำลังถูสบู่อยู่เราก็ควรปิดน้ำนะคะไม่เปิดน้ำทิ้งไว้เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะคะต่อไปข้อที่3ไม่ปล่อยสารเคมีลงไปในแม่น้ำเพราะการที่เราปล่อยสารเคมีลงไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบหลายๆอย่างอย่างเช่นส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำถ้าน้ำเน่าเสียเนี่ยสัตว์น้ำก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้สัตว์น้ำก็จะตายที่สัตว์น้ำก็เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์เพราะฉะนั้นเราก็ควรอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไปนะคะต่อไป เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนในวันลอยกระทงกันนะคะ1เลยสำคัญที่สุด1ไม่เล่นพลุหรือดอกไม้ไฟนะคะเพราะโดยเฉพาะเด็กๆอย่างนักเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นพลุหรือว่าดอกไม้ไฟขึ้นมา อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ถ้าเกิดว่ามันระเบิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นให้ ละเว้นการเล่นพลุและดอกไม้ไฟนะคะต่อไปข้อที่2ควรลอยกระทงตามสถานที่ที่จัดเตรียมไว้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่านักเรียนไป ลอยตามแหล่งน้ำที่ไม่ได้จัดเตรียมไว้อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะต่อไปข้อที่3นักเรียนไม่ควรไปลอยกระทงตามลำพัง เพราะการไปลอยกระทงตามลำพังเนี่ย สมมติว่าเกิดพลัดตกน้ำขึ้นมานะคะโดยที่ว่าผู้ปกครองไม่อยู่ไม่มีใครเห็นก็อาจจะทำให้อันตรายถึงชีวิตได้เช่นกันนะคะต่อไป เลือกสถานที่ที่มีความปลอดภัยตลิ่งไม่สูงชันจนเกินไปนะคะ สำหรับประวัติและความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของวันลอยกระทงนะคะครูก็ได้อธิบายมา คร่าวๆแล้วในสัปดาห์นี้นะคะครูจะไม่มีใบงานแต่งานของสัปดาห์นี้ก็คือให้นักเรียนนะคะทำกระทงด้วย วัสดุ อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าวัสดุจากธรรมชาตินะคะทำเสร็จแล้วก่อนที่จะไปลอยให้นักเรียนถ่ายรูป ส่งมาใต้โน้ตห้องเรียนก่อนนะคะโดยที่การถ่ายรูปจะต้องถ่ายให้เห็นกระทงด้วยให้เห็นหน้านักเรียนด้วยนะคะคือถ่ายตอนนักเรียนยืนถือกระทงอยู่แล้วก็ส่งมาใต้โน้ตนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูอนุโลมให้ส่งงานในวันศุกร์ได้นะคะปกตินักเรียนจะต้องส่งงานวันพฤหัสเวลา 20:10 น.แต่สัปดาห์นี้ครูอนุโลมให้ส่งในวันศุกร์ก่อนเวลา 20:10 น.นะคะเพราะนักเรียนอาจจะต้องใช้เวลาในการหา จัดเตรียมจัดหาอุปกรณ์แล้วก็ใช้เวลาในการทำกระทงให้สวยงามแล้วก็ส่งครูนะคะเพราะฉะนั้นส่งวันศุกร์ได้อย่าลืมนะคะแต่ก็ ที่สำคัญเลย เวลาเราไปลอยกระทงทำกระทงเสร็จไปลอยกระทงอย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะและสุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนไปลอยกระทงกับพ่อแม่ครอบครัวอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะคะ สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ